สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็จะมาพาทุกคนไปดูบ้านหลังใหม่แล้วก็นี่ก็จะเป็นร้านที่เราอัปเดตใหม่นะคะ อันนี้ก็คือจะเป็นบ้านหลังใหม่ของเรานะ เดี๋ยวเราก็จะพาไปดูในบ้านของของเรานะ เราเบาแสงลงเพราะว่าไม่อยากให้แบตหมดเร็วนะ แบตเหลือตั้งสิบแปด ก็เลยแบบเออให้แบตมันเหลือสิบหกสิบเก้า อันนี้คือเราเตรียมตัวไปเข้าลูกออมสินเมื่อวานนะคะ เพราะว่าเมื่อวานเราไปเข้าโลกน้องเรามานะคะ ก็เดี๋ยวนี้ก็ไม่ค่อยได้อัดคลิปนะคะ เพราะว่าติดเล่นกับน้องแล้วก็ติดคุยกับรุ่นพี่นะคะ เพราะว่าปีนี้เขาจบแล้วจ้า เขาอยู่มสามนะคะ โรงเรียนเราเป็นโรงเรียนที่ไม่บอกชื่อนะว่าโรงเรียนอะไร แต่เป็นโรงเรียนที่เราชอบและรักมากที่สุด เลิกใส่แว่นได้แล้วแพร อ่า อันนี้ก็จะถอดตั้งหูเดี๋ยวเราจะบอกพิกัดไปเอาตั้งหูเด้อ ถอดกระเป๋า เพราะเราไปโลกมา เราก็เลยต้องแต่งแซ่บๆนะ เพราะออมสินบอกให้แต่งแซ่บๆเลย แซ่บที่สุดจนน้องแบบสู้ไม่ไหวแล้วจ้า ล่าสุดทำกล่องตั้งหูหายเองจ้า อืม เดี๋ยวถอดตั้งหูก่อน แล้วเรามีตั้งหูได้ไง นี่จ้า มีตั้งหูพอนี้แล้วจ้า ก็เลย เออ มีสำรองไว้ก็ดี นี่ค่ะทุกคนแต่งตัวเสร็จแล้ว นี่คือเราถอดทุกอย่างแล้วนะ นี่ แล้วก็ว่าจะขี้เกียจหาแล้วไอ้ตั้งหูนั่นน่ะ ตั้งหูบ้าบออะไรนั่นน่ะ ช่างมันและไม่ไหวแล้ว ขี้เกียจหามาก คือชีเสิร์ฟเลิศค่ะ ตอนนี้ถ้าได้ยินเสียงอะไรรบกวนก็ไม่ต้องสนใจนะเธอทุกคน เสียงเราเพราะว่าวันนี้เราลงมาอยู่ข้างล่างนะคะ พักพัดลมบ้างค่ะ เราอยู่ข้างบนมานานแล้ว ปวดหลังมากทุกคนเดี๋ยวนี้ปวดหลัง มีโรง โรงเรียนใครปิดเทอมแล้วบ้างมาบอกหน่อยนะ โรงเรียนเราก็คือปิดเทอมแล้วจ้า ปิดได้สองอาทิตย์แล้วมั้ง ไปหันไปดูปฏิทินก่อน ใช่ค่ะ อาทิตย์นี้เป็นอาทิตย์ที่สองของการปิด สามมั้ง อาทิตย์ที่ สองไม่ก็สามนี่แหละ ไปกันค่ะ ไปอาบน้ำแต่งตัวใหม่กัน ลูกๆก็นอนเล่นกันไป วันนี้จะพา น้องหมากับน้องแมวไปอาบน้ำกันนะคะ จำจริงเราก็ไว้แค่นี้ก็ได้นะ เอ้ยลืมถอดรองเท้าด้วย รองเท้านางงามมิสแกรนด์ชีเสิร์ฟ เดี๋ยวจะเอารองเท้าไปซักด้วย ปั่นได้ไหมเอ่ย ปั่นไม่ได้ อาบน้ำค่ะ โอเค ขี้เกียจอาบมากเลยนะ ขี้เกียจอาบน้ำให้ตัวเองแต่จำไปอาบน้ำให้หมาได้ เออ เอาเข้าไป ก็ เราก็จะลงมาใส่พวกนี้นะคะ ก็ใส่อันนี้ไปเลย เราก็เลยแบบ อืม กับข้าววันนี้กินอันนี้ดีกว่า เงียบๆ อ้าว กินไม่ได้ด้วย เดี๋ยวเอามาลองให้กินกันดูค่ะ อืม เออ นี่ ลงไปทำอาหารดีกว่า มาร์กหน้าไปด้วยดีไหม มาร์กไปแหละ มาร์กหมดไม่สนไร อืม ปิดก็ปิดยากปิดเย็นมากเลยนะคะทุกคน นี่เอามามาร์กหน้านี่ ออกไปได้เลยค่ะทุกคน ไปวันนี้เราจะพาลงไปชั้นล่างกัน ชั้น ล่าง ไปกันเลย ถึงข้างล่างแล้ว ข้างล่างของเรานะ ไปกันเลยค่ะทุกคน เดี๋ยวเราเลื่อนอันนี้ขึ้นไปไว้ข้างบนก่อน เผื่อมีคนมานั่งแล้วมันจะ เนี่ยบอกเลยห้องตรงเนี้ยโล่งมาก ก็ว่าจะหาอะไรมาใส่สักหน่อย แต่ไม่รู้จะใส่อะไรอะ ใส่นี้แล้วกัน โอ้ย นิทานอ่านก่อนนอน แล้วก็จะมาบอกว่าเราเอาของมาเติมแล้วเด้อจ้า อุ๊ย ของมาเติมแล้วนะ นี่พวกสกินคงสกินแคร์ สบงสบู่อาบน้ำเตรียมหมดแล้วจ้า แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นที่ทำผมของเรา มีสบู่ฉีดอะไรต่างๆเลย อุ้ย ไปสั่งไหมอ่ะ ไม่มีจ้า แล้วตรงนี้ก็จะเป็นตรงที่เครื่องอบผม แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นของซื้อของขายนะคะ เรามาซื้อขาย อันนี้ก็จะเป็นห้องครัวของเราเอง คือมีใครสงสัยเหมือนเราบ้าง ไอ้นี่มีไว้ทำอะไร ทำอะไรเอ่ย อ๋อ เรามีตู้เย็นสองตู้เย็นไม่ต้องสงสัยว่าตู้เย็นอะไร ตู้เย็นในฝันค่ะ อันนี้ตู้เย็นในฝันเลยนะ คือใครที่มีบ้านแบบเนี้ยดีมาก ตู้เย็นในฝัน ที่เสิร์ฟค่ะ ก็จะเป็นตู้เย็นที่เราใช้ประจำนะ ค่ะ และไม่เคยขาด ไม่เคยทิ้งมันเลย ไม่อยากทิ้งนะคะ เพราะว่า ทุกคนรู้ไหมเพราะว่าอะไร ตรงเนี้ยเนี่ยน้ำมันน้ำมันเปิดได้ไม่พอนะ ตรงนี้ด้วย มันสวยมากเลยแบบ มาหาอะไรกินดีกว่าค่ะทุกคน อย่าพูดพร่ำทำเพลงเลย พูดพร่ำทำเพลงอะไรเลย ไปเอาวันนี้ทำถังของลูกกินดีกว่าไหม โอ้ย ไปทำอาหารดีกว่า หิวมากวันนี้ เอาแซลมอนต้ม เราจะไปทานแซลมอนต้มกันค่ะทุกคน แซลมอนอบได้ไหมเอ่ย แซลมอนอบค่ะทุกคน ไม่เคยกินแซลมอนดิแซลมอนอบ แล้วก็ใส่จานแล้วเรียบร้อยนะ แล้วก็เอาแก้วมาเติมน้ำได้เลย ใส่น้ำแล้ว กินกัน ปึ๊บอืมอร่อย แล้วก็นี้ก็เอามาเก็บไว้ที่เดิมนะคะ ก็วันนี้ก็จะ เอ่ม ให้ลูกสาวลงมาสระผมค่ะ ให้ลูกสาวคนโตลงมาสระผมนะ ไม่ไหวค่ะผมเน่าแล้ว ผมเน่ามากก็เลยพามาสระผม สระผมเลย นอนลงไป เราสระผมเสร็จแล้วนะคะ อ่าแล้วมาเอาสกินแคร์บำรุงผมไปใช้นะ ชึบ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 สบาย หมักผมด้วยครีมเขียว โอเค อันนี้อะไรอ่ะ อ๋อ ครีมบำรุงผม ให้แม่นวดหน้าหน่อย นวดหน้าค่ะทุกคน นวดหน้า บอกเลยโคตรสบายอันเนี้ย ไปกัน เราก็จะทำการขึ้นไปหาน้องหมาน้องแมวของเรา เอ้ย อย่าเอาของด้วย วันนี้จะอัดคลิปแป๊บๆนะคะ เพราะว่า แบตหมดแล้ว สักสิบเอ็ดนาทีนะคะ บ๊ายบายนะทุกคน เดี๋ยวเราจะมาทำคลิปต่อ อี พี สองเพราะแบตจะหมดแล้วจ้าสี่สิบสอง เล่นได้อยู่อ่ะเล่นต่อ ไปชั้นบนกัน ก็ ไปกันค่ะทุกคน
มันใส่มันถอดก่อนที่ลูกตามมันก็เลยผิด แบบพอผิดแบบพอมันถึงใส่มันใส่ไม่ได้แบบหมอบอกว่า ใส่คือต้อง
เราจะเอาของมาเก็บให้ลูกๆนะคะ เพราะว่าไม่ไหวแล้ว เราจะทำให้มันมืดด่วนนะคะ เพราะอยากนอนแล้ว ก็ เวลาที่เราทำคลิปอะเราไม่รู้ว่าทุกคนจะชอบคลิปที่เราทำไหม ก็ขอให้ผู้ติดตามขึ้นไวๆนะคะ เพราะว่าเราเราเราคิดถึงทุกคนนะ ขอให้ทุกคนมากลับมาเพราะเราเดี๋ยวเราจะลงคลิปบ่อยๆค่ะ เราจะลงคลิปบ่อยๆนะบ๊ายบายนะทุกคน บวบ๊ายบาย เดี๋ยวทำท่าบ๊ายบายก่อน บ๊ายบาย